นะครับ ผมบ่ยังท่านได้ย้ายไปเพราะว่าไว้คนเบิ่งนะสิสิคันพาเพิ่นไปเบิ่งน้ำปลาครับ
อันนี้ มันไกลเนาะเออน้ำปลาเขาก็มีไว้หลายเนาะ
หลายครับแห่งแต่หลายให้
ถ้าได้เขียนซื้อจองไว้บ่
บ่ครับ
เออเนาะ
อ้าวรับของขวัญคืน
หมายว่า หมายว่าปีหนึ่งฮะปีหนึ่งกองหนึ่งสิได้ห้างหนึ่งทำนี่ล่ะ
ครับ
ประมาณนี้
เราต้นนี้ล่ะก็สิแยกห้างออกไป
มันโตก็ออกมาเรื่อยเนาะก็แยกมันไป
ครับมันมันจะแยกห้างออกไป เดือนหนึ่งได้สามกล่อง ช่วงเดือน
อืม
เดือนในกุมภามีนาครับ มันจะแยกห้างครับช่วงนั้นครับ
อืมมันก็แยกห้างออกไปถามมีกองกันไหมมันก็อยู่มาอยู่แล้วนี่
นี่ครับมันก็มันก็สิเข้าจังซี่แหละครับ มันบ่ไปไกลดอก
อืมอ๋อเขาก็เลี้ยงเลยหมายว่าหมายว่าเลี้ยงกันเป็นจุ่มเลยก็ได้แม่นบ่
กองว่างมันนี่ครับ แม่นครับผมตั้งหมองหนึ่งหมองหนึ่งสามสิบสี่สิบกล่องก็มีครับ จะเข้าเอง
ยิ่งอาหารยิ่งดอกไม้หลายๆแฮ่งตั้งหลายๆ
ครับ
ถ้าเป็นปลาเป็นปลาดงปลาก็ยังสี่ละกะกะกะว่างได้เลย
ตั้งไปเลยครับก็ให้ตั้งที่ในลมๆแน่ครับอย่าให้แดด สามร้อยห้าสิบครับ
อุ้ยคือแน่นแท้ ครับมื้อนี้มา เยี่ยมวัยรุ่นสร้างโตนะครับ อยู่ที่บ้านวนาสวรรค์
มันอยู่ต่ำๆมันอยู่ต่ำๆอ่ะ
นี่คือบรรยากาศบริเวณบ้านของ
กัน เปิดแข้งกินแหละเปิดอยู่
ของวัยรุ่นวนาสวรรค์ก็จะทำ
มันบ่ฮู้นี้ดอกแม่งอันนี้
ทำกล่องแบบนี้กันวางเรียงรายอยู่นะฮะ
เห็นแล้วมันเฮ็ดปืนขึ้นมา
นี่นะครับซื้อ
แล้วมันบ่ทันมีหยังกำลังเข้าอ่ะล่ะ
กระดานอัดมาแล้วก็ตัดตัดตัดนะครับ
มันอุดไปหมดเลย มันเฮ็ดดีแห้งยังวะ
ตัดแล้วก็ประกอบ
มันกัดยังวะ
<laughs> ประกอบเป็นกล่องเลี้ยงผึ้งอันนี้เฮ็ดกล่องเลี้ยงผึ้งบ่ครับ
ครับ
นี่คือวัยรุ่นสร้างตัวได้ออกรายการหยังก่อนว่างั้น
สะเทือนไทย
สะเทือนไทยช่องไหน
ช่องไหนสะเทือนไทย รายการสะเทือนไทย
ไทย พี บี เอส หรือเปล่า
ไทย พี บี เอส ครับ
ช่องไทย พี บี เอส อืมได้ได้ออกรายการเรื่องหยังครับ
เรื่องเกี่ยวกับสร้างอาชีพจากป่าชุมชน
สร้างอาชีพจากป่าชุมชน
ครับเลี้ยงผึ้ง
เลี้ยงผึ้ง เริ่มต้นเลี้ยงผึ้งดนบันไดแล้วครับ
ประมาณสี่สี่ปีครับ
สี่ปีโอ้ถือว่าเป็นอาชีพเป็นยังไงเรื่องผึ้งดีบ่
ครับ เป็นอาชีพเสริมที่บ่กระทบต่ออาชีพหลักครับ
อืม
เฮ็ดกองไปต่างถิ่นบ่ได้ไปเบิ่งครับ แค่ถึงเวลาไปเก็บน้ำผึ้งมาขายแค่นั้นครับเราก็เฮ็ด้งานหลักเราต่อไป
โอ งานหลักก็เฮ็ดไปอันนี้
ครับ
กล้องบ่นี่
นี่เป็นกล่องครับ
กล้องเลี้ยงผึ้งคือเฮ็ดไว้หลายแท้
เฮ็ดไอ้ว่าปีนี้ตั้งเป้าไว้จะว่าให้ถึงพันกล่องนี่ครับมันจะถึงบ่ครับ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้ได้อยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยแล้วครับ
หกเจ็ดร้อย โอ้
มีเวลาว่างเราก็เฮ็ด
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปตั้งไปตั้งครับไปตั้งถิ่มตามป่าตามเขาครับ
อืม ต้นทุนต่อกล่องนี่เป็นจั่งใดเอาเว้าเรื่องต้นทุน
ต้นทุนต่อกล่องประมาณกล่องละร้อยสามสิบบาทครับ
กล่องละร้อยสามสิบบาท
ครับ
อืม
ถ้าเฮ็ดเองนะครับ
เฮ็ดเองร้อยสามสิบบาท
ซื้อใหม่มาเฮ็ดเอง
เราเฮ็ดเองทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนครับ
เฮ็ดขายบ่นี่
เฮ็ดขายครับ ขายถ้ากินรอผึ้งให้เรียบร้อยกล่องละสามร้อยห้าสิบบาท ไม่รวมส่งครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ
จะส่งทั่วไทยไม่รวมค่าส่ง
ครับ
สนใจก็ มาหาได้
สนใจมาหาได้ครับ
ใส่เฮ็ดกล่องไว้หลายๆพาไปเบิ่งแหน่
โอ้มันบ่กัดบ่ปล่อยอีหลีเนาะ
ได้กัดไผกัดผู้นั้นเด้อแม่งอัน
เป็นจังไดถึงหยังกันล่ะนี่
นี่ครับชันโรง
ฉันนั้นลง มันมากัดผู้อื่นเด้อคือกันกับผึ้งเลย
แม่นบ่
ครับ
นั่นตอดตัวเดียวเลยบ่
แม่ทำมันกัด
ตอดคนเดียวเลย
แม่น
นี่คือวัยรุ่นสร้างตัวครับสร้างรายได้จากการเลี้ยงผึ้งโพรง
นี่ครับกองเฮ็ด
นี่ครับเห็นเห็ดกองเป็นตับๆตั้งๆไว้ดิบ่แม่นหยังนี่นี่เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเสร็จแล้วถ้ากินรอผึ้งเราก็จะเป็นลักษณะนี้
อันนี้ทาเรียบร้อย
ถ้าเรียบร้อยครับพร้อมตั้งรอครับ
โอ้
ข้างใน
เป็นจังไดเอาเปิดเออนี่นี่
นี่ครับ นี่ครับ
อันนี้คือร่องรอยการทาเนาะทำเฮ็ดจังไดก่อนครับ
ทานเรียบร้อย ครับ
ทาทาแนวไหนเนี่ย
ก็ถ้า
ทาอะไรทาไข่
ถ้าไข่ผึ้งครับ
อืม
ถ้าเราก็ถ้าข้างในกอง
นี่ซ้ำนี่
ครับเราก็ล่นไฟให้ไข่ผึ้งละลายเข้าเนื้อไหมครับ
อืมดำๆนี่คืออย่างนี้คราบ
มันใหม่ครับ
คราบการเผาไหม้
แม่นครับ
อืม
แต่พอจะเป็นต้องเผาให้ใหม่ครับแต่อันนี้มันไฟมันแห้งกับไหม้ไหม้ก็บ่เป็นหยังครับ
มัน มันไหม้ไปแล้ว
ครับ
อันนี้คือพร้อมตั้ง
พร้อมตั้งรอครับ
อันนั้นยังนั่นนั่นนั่น
นี่นะเป็นไข่ผึ้ง
โอ้อันนี้คือไข่ผึ้งถูถูถู
ครับ ถูถูนี่นะครับ
ไข่ผึ้งเราผลิตเองบอกครับ
ทำเองทุกอย่างครับ
อืม
ทำเองทุกขั้นตอนนี่ก็กินรอบผึ้งครับ
อันนี้ อันนี้กลิ่นล่อผึ้งหรือฟีโรโมน
ฟีโรโมนกินรอบผึ้งครับ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดฉีดไปแค่นี้ครับ
อืม
ไม่ต้องฉีดหลาย
ครับผม
นี่ฉีดได้เป็นร้อย
ฉีดหลายปานไหน
ฉีดแค่นี้ครับนี่ไม่ต้องฉีดหลายต่อกองหนึ่งครับเวลาไปเบิ่ง
มันมีส่วนมันมีส่วนในการ
ตัวนี้จะเป็นการซอยให้ผึ้งได้กินใกล้ๆครับให้ผึ้งมาเจอกองเฮาแต่โต้สีสีซอยให้ผึ้งอยู่หลักๆคือไข่ผึ้ง
เข้าบ่ อ๋อ ไข่ผึ้ง
เพราะว่าผึ้งวัฏจักรของผึ้งเขาจะกลับมาอยู่ในที่เดิม
โอ้ก็คือ
คือมันหลอกล่อว่าเคยมีผึ้งมาอยู่กองนี้ก่อนแล้วครับไข่ผึ้งนี่มันจะเป็นจัง้ซี่
โอ คล้ายๆเออ
นี่กินรอบผึ้งคือดึงดูดให้มาหาไม่เจอกองเขาสิอยู่บ่อยู่กับเรื่องของกองละบัดนี้ครับ
นิ นิสัยเขาคือกลับมาอยู่ที่เดิม
กลับมาอยู่ที่ที่เคยมีผึ้งอยู่แล้ว
ก็ไข่ผึ้งจะเฮ็ดให้เขาจำได้ว่าหมองนี้
เป็นเคสว่าหลอกล่อว่าเคยมีผึ้งมาอยู่แล้ว
หลอกลวงลวงลวง
แม่นครับหลอกลวง
โอ้ยพวกเจ้านี่หลอกลวงผึ้งเนาะ
ครับนี่เคยมีผึ้งมาอยู่ก่อนแล้ว
หลอก หลอกลวงผึ้ง
แค่นี้ครับบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเราก็ตั้งในร่มครับห้ามตั้งในแดด
เออแล้วก็ไปตั้งตั้งในร่ม ใส่มีกองอยู่ใกล้ๆบ้านบ่นี่
นั่นครับ
อ้าวพาไปเบิ่งหน่อยดิล่ะ
นี่ครับ
อันนี้ดูวิธีการตั้งกลองครับวัยรุ่นสร้างตัวบ้านวนาสวรรค์เสียคุยออกรายการสะเทือนไทยมาแล้วนี่ผ้ามุดเดี๋ยวอ้ายไปทางไหนได้เอามุดน้ำกันก็ได้ไปนี่ครับสามารถตั้งสามารถวางได้แถวแถวบ้านได้เลยเนาะอันนี้เข้าไหมนี่
ตั้งเขาครับเดี๋ยวก็มาเขา
เออ อ่าวิธีตั้งทำยังไงครับ
นี่ครับส่วนสูงกับบ่เกินเมตรหนึ่งนะครับจากพื้นดินอันนี้
เดี๋ยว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 หามุมโอ้ยหมุนหามุมกันเอาอธิบายป่ะนี่
นี่ครับส่วนสูง
ส่วนสูงจากพื้น
จากพื้นดินไม่เกินหนึ่งเมตรครับแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรอย่าสูงหลายครับ
แปดสิบเซน ขาตั้งเอาขายังก็ได้บ่
ขายังก็ได้ครับ
ครับ
เราก็กันหมด
อืมอันนี้มีใส่ใส่ยาอย่างนั้น
ถ้าแป้งถ้ายาถ้ายังก็ได้ครับกันหมดขึ้นให้
โอ้
ต่ำๆครับเพราะมีผลกระทบกับพืช
ครับ
นี่ก็มีราคา
หลังคา
ราคากันฝนครับ
หลังคากันฝน
ใส่สังกะสีก็ได้
ครับ
แต่ใส่สังกะสีจะง่ายแต่ว่าใส่กระเบื้องจะเย็นนะครับ
อ๋อ สังกะสีฮ้อน
ร้อนนะครับ แต่ว่าเราก็ตั้ง
แล้วการเข้าของผึ้งมีส่วนไหม ต่างกันปะ
มันบ่ต่างกันหรอกครับ
เข้าได้คือกัน
เอาได้คือกันครับ
อืม
นี่เป็นเคยกล่องเคยมีผึ้งอยู่แล้วครับ
อันนี้กล่องเคยมีผึ้งก็จะมีร่องรอยแบบนี้
ครับ ถึงเวลาแล้วเขาก็มาครับบ่เกินปีใหม่แล้วครับกล่องนี้
อืม
เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเค
กล่องนี้สี่ปีแล้วครับ
สี่ปียังใช้ได้
ยังใช้ได้เหมือน
ต้นทุนเท่าไหร่นะ
ต้นทุนร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบหารสี่
ครับ
ตกปีละบ่จักบาทเองเนาะ
ครับ
ปีละไม่กี่บาทไม่กี่
เอาดูแลดีๆรักษาดีๆก็นี่ครับ
โอ้ ครับมี
บ่ถึงน้ำบ่ถึงฝนไม่อัดก็บ่เกิดปัญหาหรอกครับ
ในแง่ในแง่ของรายได้กล่องหนึ่งนี่ให้รายได้จั่งใดสร้างรายได้จั่งใด
โอ้กล่องหนึ่งหาหกพันก็มีครับขายน้ำผึ้งปีหนึ่งเพราะปีหนึ่งมันบ่ได้เก็บเทื่อเดียวแล้วน้ำผึ้ง
เออ
มันได้หลายรอบครับบางบางกล่องได้สามรอบบางกล่องได้ถึงห้ารอบก็มี
อืม
เขาเก็บรอบแล้วมันก็บ่หนี
ครับ
แต่โดยเฉลี่ยกล่องหนึ่งเก็บรอบหนึ่งก็พันหนึ่งแหละครับ
อืม
ย่างบ่ได้นะครับโดยเฉลี่ยน้อยสุดหนึ่งพันบาทครับคิดเอาเลย
กล่องละพัน
มีครับมีผึ้งมีผึ้งร้อยกล่องก็คิดเอาเลยครับ
คูณพันเข้าไปคูณพันเข้าไป
แสนหนึ่งครับ
ตอนนี้มีเจ็ดร้อยหกร้อยกล่อง
มีประมาณหกเจ็ดร้อยครับ
แน่ก็สิบ่
แต่กับผึ้งบ่ทันได้เข้าหมดครับ
เข้าจักกล่องละปีนี้
มันก็กำลังเริ่มเข้าได้หาหกสิบกล่องแล้วครับ
ห้าหกสิบก็
ครับประมาณนั้น
ห้าหกหมื่นแล้ว โอ
คิดเป็นเงินได้เล้ยครับ
นี่คือวิถีของวัยรุ่นสร้างตัวที่บ้านวนาสวรรค์ตำบลไพรพัฒนา ใครสนใจบทเรียน สนใจมาเบิ่งได้บ่มา
มาเบิ่งได้ครับ
มาดูมาเยี่ยมมาสอนมาพาเฮ็ด
มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมได้ครับ มาพาเฮ็ดได้ครับ
ดูของจริง อืม
กลับไปเบิ่งสิบนาทีกลับไปเฮ็ดได้เลยครับ
โอเค
บ่ต้องเว้าหลายครับ
ติดต่อหม่องใดนี่ ติดต่อหม่องใดมีช่องทางจั่งใดเนี่ย
ผมมี Facebook ชื่อขุยพานพึ่งบ้านนอก
อืม
ครับ ชื่อคุยครับ
แล้วช่องทางอื่นมีไหม TikTok
TikTok อะชื่อขุย
ชื่อคลุย
พานพึ่งบ้านนอก
อืม อยู่ที่ไหน ที่ตั้งอยู่ที่ไหน
บ้านมนาสวรรค์หมู่ห้าตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
บ้านวนา อ่า มีเบอร์โทรบ่คันผู้ใดอยากซื้อกล่องผึ้งหรืออยากมาเบิ่งงาน
ศูนย์แปดศูนย์หกแปดหกสามเก้าสองเจ็ดครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ